ทำพิธีถวายหม้อบูชาแด่พระแม่อุมามหาเทวี เพื่อขอความคุ้มครองให้ชีวิตของตนเองแคล้วคลาดปลอดภัย มงคลอยู่ดีสันติสุข เพราะว่าพระแม่อุมามหาเทวีนี้เป็นพระแม่แห่งการปกครองครอบครัวของเรา สังคม โลก ให้เกิดความสงบสุข ฉะนั้นครอบครัวหรือว่าเรามีปัญหา เราก็ต้องขอความคุ้มครองจากพระแม่อุมา เพื่อให้ชีวิตของเราแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นสิริมงคล ในการถวายหม้อบูชาแด่พระแม่อุมานี้ก็เพื่อว่าขอให้ได้รับความคุ้มครองจากพระแม่ เราถวายหม้อบูชาแด่ท่านก็เพื่อที่จะเสริมดวงชะตาของเรา อุ้มชูชีวิตของเราให้เจริญขึ้น ในการเสริมดวงชะตาของเราก็ให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นสิริมงคล สืบต่ออายุ สืบต่อชะตา หนุนเสริมดวงชะตา พลิกจากร้ายกลับกลายเป็นดี พระแม่อุมาจะช่วยเหลือเราได้ยังไง พระแม่อุมานี้เป็นพลังหนึ่งในธรรมชาติที่จะคอยช่วยเหลือคุ้มครองให้บุคคลในโลกนี้ให้เกิดความสงบสุข ฉะนั้นเราก็จะต้องมาขอพลังพระแม่อุมาตรงนี้ เพื่อมาช่วยเหลือให้เราปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัย มงคล สันติสุข เราอยากเปลี่ยนแปลงชะตาของเรา ชีวิตของเราให้ดีขึ้น ควรดำเนินการทั้งเจ็ดข้อ คือว่า หนึ่ง เราต้องแก้วิบากกรรม กรรมเก่า และก็กรรมตระกูลของเรา สอง ในจิตใจของเรา ถ้ามีความอาฆาตแค้นพยาบาท สิ่งที่ไม่ดี ความหมักหมม ความของเน่าในจิตใจของเรา ที่เป็นมลทินในจิตใจของเรา เราต้องเอาออก เปรียบเสมือนกับตู้เย็น จิตของเราเปรียบเสมือนกับตู้เย็น มีของที่ไม่ดีต้องเอาออก ถ้าไม่เช่นนั้น ถ้าไม่เอาของเน่าออก เติมของดีเข้าไป ของดีนั้นก็จะกลายเสียหายไปหมด สาม หาสิ่งดีๆ เข้าหาตู้เย็น ตู้เย็นเราก็เปรียบเสมือนจิตใจของเรา เราต้องเอาความคิดของเราที่เป็นปัญญา เป็นบุญกุศล มาใส่ในจิตของเรา หรือใส่ในตู้เย็นของเราให้เป็นพลังทางบวก สี่ เอาของดีในตู้เย็นออกมาทำกินได้ มาทำให้เกิดประโยชน์ได้ เปรียบเสมือนกับบุญกุศลที่เราสร้างใหม่ให้เกิดอานิสงส์ ทำให้เกิดผลดีต่อเราและผู้อื่น ห้า เรามีความชอบอะไร หวังอะไร ทำอะไร เราต้องสรุปว่าเราต้องการอะไร มีเจตนาเช่นใด หก มีเส้นทางอะไร จะรีบแก้ไขบริหารยังไง มีความหวังแล้วต้องคุยกับผู้รู้ เรียนรู้กับผู้รู้ ให้มีความหวัง เราก็จะสำเร็จได้ คุยกับผู้รู้ หาวิธีการ หาปัญญาที่จะทำให้ความหวังนั้นสำเร็จได้ เจ็ด เราจะต้องมีกลุ่มกัลยาณมิตร ช่วยเหลือเอื้อเกื้อกันให้เกิดความหวังนั้นให้สำเร็จ เจ็ดข้อนี้เป็นวิธีเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ ชะตาใหม่ของเราให้ดีขึ้น ฉะนั้นทั้งเจ็ดข้อนี้ก็เป็นขุมทรัพย์ทางปัญญา เป็นแผนที่ของชีวิตที่เราควรจะต้องมี ต่อไปนี้ก็จะทำพิธีไหว้ครู ก่อนเริ่มทำพิธีถวายหม้อบูชาแด่พระแม่อุมา เพื่อขอความคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นมงคลสันติสุข
Gurūpajjhāyācariyaguṇaṃ ahaṃ vandāmi ขออาราธนาบารมีพระพุทธองค์ พระพรหมทาดา พ่อพิฆเนศและเทพทุกองค์ พระโพธิสัตว์กสิทธิคันติจังองค์ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเจ้าแม่กวนอิม พ่อปู่ฤาษีสมิงไพร และครูอากง ประสิทธิมหาประสิทธิ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภ ชโย นิจจัง ประสิทธิมหาประสิทธิ ประสิทธิ์ประสาท ประทานอนุญาต ประทานพร ประกอบพิธีกรรมให้กับนางสาวอุไรรัตน์ ปฏิ เกิดวันอาทิตย์ที่ 15 ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 2 ตามจันทรคติ เดือนมกราคม พุทธศักราช 2538 ปีจอ ขอให้การประกอบพิธีในการถวายหม้อบูชาแด่พระแม่อุมามหาเทวี เพื่อขอความคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นมงคลสันติสุข ขอให้การประกอบพิธีกรรมจงบังเกิดอานุภาพศักดิ์สิทธิ์สำเร็จสมบูรณ์ทุกประการเทอญ สาธุ Om buddhā buddho buddha dhammo dhammaṃ namo buddhāya. Om buddhā buddho buddha dhammo dhammaṃ namo buddhāya. Om. Om tassa ma u om. Om brahmā rama sayanti om. Om ศรีคเนสายะ สิทธิทาตานะมะ Om. Om เจมาตากี Om. Om เมกะมะอุ Om. Om นะมัตเวสสุวรรณ หะเลหะเลเวสสุวรรณ อิอิหิตัสสยะ Om. Om อังสะ Om. สาธุ Om ศรีนมัตคุรุพรหมธาดา โอม เจมาตากี ตัสสะ สกติ ศิวา นมัสสติ อุมามหาเทวี ปารวตี สวาหะ โอม ศรีทุรคา เจ นะมะหะ ตัสสะ มหากาลี อุมามะมะ นะสะมาตา อิทธิเทวะ นะมะเทวี โอม นะมะสิตวา อะหัง วันทามิ นะนะมาตายะ เทวะมนุสสะ ยักสา วันทามิ โอม สิทธิชัยยะ อิทธิพลัง ภวันตุเม เจ นะมะหะ สวาหะ โอม อุมะมะ อุ โอม โอม เจมาตากี ตัสสะ สกติ ศิวา นมัสสติ อุมามหาเทวี ปารวตี สวาหะ โอม ศรีทุรคา เจ นะมะหะ ตัสสะ มหากาลี อุมามะมะ นะสะมาตา อิทธิเทวะ นะมะเทวี โอม นะมะสิตวา อะหัง วันทามิ นะนะมาตายะ เทวะมนุสสะ ยักสา วันทามิ โอม สิทธิชัยยะ อิทธิพลัง ภวันตุเม เจ นะมะหะ สวาหะ โอม อุมะมะ อุ โอม โอม เจมาตากี ตัสสะ สกติ ศิวา นมัสสติ อุมามหาเทวี ปารวตี สวาหะ โอม ศรีทุรคา เจ นะมะหะ ตัสสะ มหากาลี อุมามะมะ นะสะมาตา อิทธิเทวะ นะมะเทวี โอม นะมะสิตวา อะหัง วันทามิ นะนะมาตายะ เทวะมนุสสะ ยักสา วันทามิ โอม สิทธิชัยยะ อิทธิพลัง ภวันตุเม เจ นะมะหะ สวาหะ โอม อุมะมะ อุ โอม โอม เจมาตากี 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 โอม ลูกขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชา พระแม่อุมามหาเทวีด้วยจิตศรัทธา พระแม่แห่งการปกครอง ครอบครัว สังคม โลก ให้เกิดสันติสุข เกื้อหนุนคนดี ปราบปรามคนชั่ว ขจัดภัยพาล บัดนี้เหล่าลูกหลาน มีนางสาวอุไรรัตน์ ปาธิ เป็นต้น ขอตั้งจิตอธิษฐาน เจริญรอยตามพระแม่ มีจิตจงรักภักดีต่อทุกคนในครอบครัว สังคม ประเทศชาติ และทุกสรรพสิ่ง และสำนึกพระคุณต่อบุพการี ผู้มีคุณทุกท่าน และจะกตัญญูกตเวที ตอบแทนบุญคุณความดี บัดนี้ลูกนางสาวอุไรรัตน์ ปาธิ เกิดวันอาทิตย์ที่ 15 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 2 ตามปฏิทินจันทรคติ เดือนมกราคม พุทธศักราช 2538 ปีนักษัตรปีจอ ขอน้อมถวายหม้อบูชาแด่พระแม่อุมามหาเทวี ขอพระแม่โปรดเมตตารับ และโปรดเมตตาปกป้องคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย และขอบารมีพระแม่ขจัดความคิดที่เป็นมิจฉา ความคิดลบ พลังลบ พลังดำ ที่จะมาทำร้ายตนและผู้อื่น ไถ่ถอนออกคืนสู่ธรรม และขอให้เป็นสิริมงคล มีคุณธรรมที่ดี ความคิดดี จิตวิญญาณดี อยู่ดี ปีติสุข สุขสันติ สุขสันติ สันติสุขด้วยเทอญ โอม สาธุ สาธุ โอม เจมาตากี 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 โอม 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 สาธุ ขอน้อมถวาย สาธุ นี่เป็นองค์พระแม่อุมา ก็จะให้นางสาวอุไรรัตน์ ปาธิเนาะ เพื่อคุ้มครองให้ปลอดภัยมงคลสันติสุข โอม เจมาตากี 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 โอม สาธุ